คุณกำลังฟังสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทยพอดแคสต์
Alive by ดรจิตรา เพราะชีวิตยังต้องดำเนินต่อ การต่อยอดการเรียนรู้ในแต่ละย่างก้าวของชีวิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ
คำว่าได้ยินกับคำว่าได้ฟังอะค่ะ สองคำนี้มีความเหมือนหรือความต่างกันอย่างไรคะ จริงๆถ้าเราคิดแบบเร็วๆนะคะ หรือว่าฟัง เอ๊ะ สองคำก็เหมือนกันนะ บางทีเราก็ใช้แทนกันนี่ ฉันได้ยินเสียง ฉันได้ฟังเสียงนะคะ แต่จริงๆแล้วค่ะ สองคำนี้นะคะ มันมีส่วนต่างกันเยอะค่ะ แล้วก็มีส่วนที่เหมือนกันอยู่นิดหน่อยค่ะ เริ่มต้นก่อนแล้วกันนะคะว่าสิ่งที่เหมือนกันคืออะไรนะคะ ทั้งได้ยินและการได้ฟังค่ะ มันเหมือนกันตรงที่ว่ามันถูกกระตุ้นค่ะด้วยเสียงจากภายนอกเข้ามา ที่ประสาทสัมผัสทางการได้ยินของเราก็คือหูของเรานั่นเองนะคะ แต่ค่ะเมื่อเสียงนั้นกระตุ้นนะคะเข้าหูแล้วค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นต่อค่ะ จะเป็นแบบไหนเท่านั้นเองนะคะ จริงๆถ้าพูดง่ายๆคือมันมีเสียงเข้ามาให้เราเนี่ยได้รับรู้แน่นอนเลย เพียงแค่ว่าเรานั้นใส่ใจหรือไม่ใส่ใจในการรับรู้ค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่เราเพียงได้ยินค่ะ มันก็เป็นเพียงแค่เสียงที่เข้ามากระทบนะคะ ประสาทสัมผัสทางการได้ยินของเราเท่านั้นเอง โดยที่เราก็รู้แค่ว่ามันมีเสียง หรือบางครั้งเราไม่สนใจ เราอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำค่ะว่า อ้าว มีเสียงอยู่ด้วยหรอ เพราะฉะนั้นมันไม่ต้องใช้ความพยายาม ไม่ต้องใช้ความสนใจใส่ใจอะไรเลยค่ะ หรือบางทีที่เราเคยได้ยินนะคะ บอกว่าเนี่ยพูดอะไรไปก็ไม่ได้ยิน เหมือนเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาเลยนะคะ หรือบางคนบอกว่าเข้าหูซ้ายมันออกหูซ้ายด้วยซ้ำไป แบบนี้ค่ะ เราจะเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นแค่เพียงการได้ยิน เพราะขาดความสนใจ เพราะขาดสมาธิ เพราะความใส่ใจที่จะฟังนั้นนะคะ มันมีน้อยมากค่ะ ในทางตรงข้ามนะคะ ถ้าเราพูดถึงการฟังค่ะ การฟังจะเริ่มตั้งแต่รับรู้ว่ามีเสียงผ่านเข้ามา แล้วตัวเราเองนั้นจะมีความใส่ใจตั้งใจจดจ่อกับเสียงที่เข้ามากระทบนะคะ มันมีกระบวนการของการประมวลผลข้อมูลค่ะ หรือว่าแปลข้อมูลที่เข้ามาด้วยค่ะ ในหลายๆครั้งมันจะมีการตีความเข้ามาด้วย เพราะว่าแค่เพียงเสียงเสียงเดียวที่เข้ามาเนี่ย โอ้โห มันสามารถตีความได้อย่างหลากหลายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะแยกแยะนะคะว่าในชีวิตประจำวันของเราทั่วไปเนี่ย เราจะมีทั้งการได้ยินและมีทั้งการฟังค่ะ ณ ตอนนี้ถ้าเงียบเสียงไปนะคะ อยากถามนะคะว่าเราได้ยินหรือว่าเราฟังเสียงอะไรบ้างคะ ตามจริงแล้วค่ะ ณ ตอนนี้เมื่อเงียบเสียงไปนะคะ มันจะมีเสียงค่ะที่อยู่ด้านนอก บางคนที่อาจจะอยู่นอกสถานที่อยู่อาจจะได้ยินเสียงรถนะคะ ได้ยินเสียงคนเดิน หรือแม้กระทั่งได้ยินเสียงอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆค่ะ ที่เข้ามากระทบหู แต่เราอาจจะไม่ได้ใส่ใจค่ะว่า เอ๊ะ เสียงนั้นคืออุปกรณ์อะไรรถนะคะ เป็นรถอะไรประเภทไหนอย่างไร แต่ถ้าเราได้ฟังค่ะ และตั้งใจฟังจริงๆ เมื่อนิ่งไปนะคะ หลายคนอาจจะได้ยินแม้กระทั่งเสียงลมหายใจของตัวเราค่ะ เสียงอากาศที่ผ่านเข้ามา เพราะฉะนั้นถ้าเราพูดถึงการฟังนะคะ การฟังนั้นจำเป็นที่จะต้องใช้สมาธิ ไม่ใช่แค่เพียงแค่ว่า เออ มีเสียงมาแล้วก็ปล่อยให้เสียงออกไป ที่บอกว่าฟังแล้วทำไมเธอไม่ได้เข้าใจอะไรเลยหรอ ทำไมเธอจำอะไรไม่ได้เลยหรอ ที่เรียกว่าเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา เพราะว่าขาดความตั้งใจค่ะในการจดจำ เพราะว่าเรานั้นไม่ได้ใส่ใจนะคะ ว่ามันคืออะไร ดังนั้นแล้วนะคะ ถ้าจะว่าไปทักษะการฟังจะมีความสำคัญมากค่ะ เป็นทักษะที่สำคัญในการสื่อสาร เพราะว่าหลายๆครั้งเราคิดว่าเราฟังคนอื่นอยู่ค่ะ แต่กลับได้ยินคนที่คุยกับเราหรือคู่สนทนาเราค่ะ บอกว่าเธออะไม่เคยฟังฉันเลย เราก็บอกนะว่าเราฟัง ทำไมเราไม่ฟัง ก็เราฟังเธออยู่ แต่อีกฝ่ายบอกว่าเธอไม่ฟังฉันเลยอะ หรืออาจจะมีคำพูดว่าเนี่ยพูดเท่าไหร่นะก็ไม่เคยฟัง เพราะไม่ฟังเนี่ยก็เลยจำไม่ได้ เพราะไม่ฟังเนี่ยก็เลยทำอะไรผิดๆ ซึ่งอีกฝ่ายก็อาจจะเถียงนะคะ ทำไมฉันจะไม่ฟังก็ฟังแล้วไงเนี่ยยังจำได้เลย ก็เธอบอกให้ทำแบบนั้นแบบนี้ไง ในทางตรงข้ามคู่สนทนาแล้วบอกว่าไม่ใช่ เธอฟังผิดแล้ว มันไม่ได้หมายถึงอย่างนั้นซะหน่อย แล้วก็มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นค่ะ ถ้าถามว่า เอ๊ะ เขาฟังไหม เอาจริงๆ ก็ฟังนะ แต่ภายใต้การฟังมันยังมีระดับค่ะของการฟังตั้งหลายระดับค่ะ หรือว่าเราอาจจะแบ่งประเภทของการฟังได้หลายประเภทเลยนะคะ ไม่เช่นนั้นแล้วค่ะ คงไม่มีปัญหาในเรื่องที่เราบอกว่ามีปัญหาว่าเราเข้าใจผิดกันนะคะ หรือว่าเรานั้นนะคะ ตีความกันต่างเรื่องต่างกันไป บางครั้งนะคะ คนเราฟังในเรื่องเดียวกันด้วยซ้ำค่ะ แต่เสียงที่ผ่านเข้าหูค่ะ เข้ามาในสมองของคนที่ต่างกันค่ะ เราจะมีการแปลความหมายที่แตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ทักษะการฟังที่ดี จะส่งผลต่อการสื่อสารที่ดีด้วยนะคะ วันนี้ค่ะจะมาเรียนรู้นะคะว่าระดับของการฟังค่ะ หรือว่าประเภทของการฟังนั้นนะคะ เราอาจจะแบ่งย่อยๆนะคะ เป็นสี่ประเภทได้นะคะ ประเภทแรกค่ะ คือประเภทที่เพียงได้ยินค่ะ แต่ว่าไม่ได้ฟัง หรือเราจะอาจจะเรียกว่าเป็น non listener นะคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มพวกนี้จะรู้แค่ว่ามีเสียงมาเท่านั้นเอง ฉันไม่ได้ใส่ใจอะไรมากหรอก คือเราจดใจกับสิ่งอื่นมากกว่า หรือว่าเรากำลังทำอย่างอื่นด้วย แต่ก็มีเสียงเข้ามานะ บางครั้งที่เราฟังเพลงอะค่ะ เรารู้ว่าเราต้องเปิดเพลง ไม่งั้นแล้วจะรู้สึกมันเงียบเกินไป ห้องมันเงียบอย่างไรไม่รู้ คนบางคนค่ะกลับบ้านปุ๊บจะต้องเปิดเลยนะคะ ให้มีเสียงไม่ว่าจะเป็นเสียงโทรทัศน์ หรือเสียงเพลง อาจจะเปิดมือถือ เพื่อฟังข่าว ฟังเสียงเพลง ฟังดนตรี ฟังช่องรายการต่างๆ คือขอให้มีเสียงเท่านั้นนะคะ แต่จะจับใจความได้ไม่ได้ อาจจะไม่ได้สนใจ หรือว่าจำได้หรือเปล่าว่าเขาพูดอะไรบ้าง คืออาจจะไม่ได้ฟังอะค่ะ ก็เลยไม่ได้จำ แต่รู้ว่าอ่ะก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะคะ หรือหลายๆครั้งค่ะที่เรานั่งในห้องประชุม บางทีเวลาเราเหม่อ เวลาเราคิดเรื่องอื่นนะคะ เราจะรู้ว่าเราก็นั่งอยู่เนาะ เราก็นั่งประชุม แล้วก็เราอาจจะนั่งเรียนอยู่นะคะ นั่งอบรมอยู่ แต่ด้วยความเหม่อของเราหรือคิดเรื่องอื่นอยู่อะค่ะ นั่นหมายความว่าจะทำให้เรานั้นล่องลอยไปกับเรื่องอื่นๆ แทนที่เราจะจดจ่อกับสิ่งที่เราได้ยินได้ฟัง แบบนี้ค่ะ ก็คือจะอยู่ในกลุ่มแรกนะคะ ที่เรียกว่าเพียงได้ยินค่ะ แต่ไม่ได้ฟัง เข้ามากลุ่มที่สองค่ะ กลุ่มที่สองนั้นจะเป็นกลุ่มที่เรียกว่าฟังเพียงผ่านๆค่ะ กลุ่มนี้จะเป็น passive listener ค่ะ คือกลุ่มนี้จะได้ยินว่าพูดอะไรค่ะ แต่ว่าไม่ได้จับใจความหรือว่าไม่ได้จับประเด็น อาจจะเรียกว่าไม่ได้ความความเข้าใจมากนัก พูดได้ค่ะ แต่ไม่ประติดประต่อ เวลาใครถามว่าเมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรนะ เออ เมื่อกี้ฉันไม่ได้ฟังเหมือนกัน รู้สึกได้ยินว่าจะพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรเนาะ รู้สึกว่าเขาจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ สมาธิอะไรประมาณนั้นมั้ง เมื่อกี้ไม่ได้ฟังเหมือนกัน มันเหมือนกับเป็นการเพียงแค่ผ่านๆนะคะ หรือว่าฟังแล้วก็จำได้เพียงส่วนๆ เป็นทีละส่วน ส่วนใดที่ฟังบ้างไม่ฟังบ้างนะคะ ไม่สามารถที่จะเรียบเรียงหรือเล่าเรื่องราวได้หมด แบบที่สามค่ะ เรียกว่าเริ่มสนใจฟังค่ะ แบบนี้เริ่มจะเป็น listener แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้ค่ะจะตั้งใจฟังคู่สนทนา แต่การฟังตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นการฟังที่เลือกที่จะฟังค่ะ เลือกเฉพาะเรื่องที่ตัวเองสนใจเท่านั้นค่ะ บางครั้งค่ะ การฟังในลักษณะนี้จะมีการเชื่อมโยงนะคะ เหตุการณ์ค่ะ หรือประสบการณ์ของเรานั้นตีความเข้าไปผสมโรงด้วยหรือผสมผสานด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นหลายๆครั้งที่เราได้ยินว่า เอ๊ะ เนี่ยเวลาพูดสื่อสารนะ ทำไมอ่ะ ฉันสื่อมาแค่นี้แล้วเธอไปพูดอะไรเพิ่มเติมอะไรเยอะมากเลย ก็เป็นเพราะว่าในสมองของเราขณะที่ฟังค่ะ เราฟังจริง แต่เราไม่ได้แยกค่ะว่าส่วนใดที่เป็นข้อมูลที่เกิดจากการฟัง และส่วนใดที่เป็นข้อมูลค่ะ ที่เพิ่มเติมเกิดจากที่เรานำเอาประสบการณ์ของเรา หรือการตีความของเราค่ะ หรือการแปลความหมายเท่าที่เรารับรู้นั้นนะคะ เข้าไปใส่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ในแง่ของการฟังแบบนี้ก็เลยทำให้เกิดปัญหาที่เรียกว่าทำให้คนสองคนสื่อสารแล้วเข้าใจผิดซึ่งกันและกันนะคะ เช่น ถ้าเราได้พูดนะคะ หรือว่าเราบอกว่าเราสื่อสารไม่ชัด แค่พูดเรื่องเดียวกัน คนแปลความหมายอาจจะตีความต่างกันค่ะ เช่นเราบอกว่าเดี๋ยววันนี้อยากกินอาหารแซ่บๆจังเลย อยากกินอะไรเผ็ดๆเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลางวันนี้ทำอาหารเผ็ดๆให้ทานหน่อยแล้วกัน เอาแบบแซ่บๆเลยนะ คำว่าแซ่บของเราค่ะกับแซ่บของอีกคน เผ็ดเนี่ยอาจจะเป็นความเผ็ดที่แตกต่างกัน เพราะจะมีการตีความค่ะของคำว่าเผ็ดหรือคำว่าแซ่บนั้นต่างกัน ถามว่าเมื่อกี้เขาไม่ได้ฟังหรือเปล่า ฟังค่ะ แต่เมื่อฟังเนี่ยฟังคำว่าแซ่บเห็นภาพตรงกันนะคะ แซ่บคือคำว่าเผ็ด แต่คำว่าเผ็ดแล้วลงในรายละเอียดอาจจะมีความแตกต่างกัน เพราะว่าการตีความค่ะในเรื่องนี้นั้น มีการตีความที่ไม่เหมือนกันนั่นเองค่ะ เราอาจจะได้นะคะ ความเผ็ดคือพริกห้าเม็ดค่ะ หรือความเผ็ดคือพริกยี่สิบเม็ดนะคะ บางทีถ้าใครสักคนบอกว่าขอแซ่บๆ ฉันก็ใส่ลงไปเลยยี่สิบเม็ด ปรากฏพอกินจริง โอ๊ย จะแกล้งกันหรือไงเนี่ย บอกเอาแค่แซ่บจะกินอะไรเผ็ดๆ นี่มันโอ้โห อันนี้ไม่เรียกว่าเผ็ดแล้วนะ อันนี้มันเรียกว่าขึ้นหูเลย อุ้ยนี่ยิ่งกว่าน้ำพริกนรกอีก ก็กลายเป็นว่ามันอาจจะทะเลาะกันได้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากการตีความที่ต่างกัน ดังนั้นแล้วค่ะ มันจะมีการฟังอีกประเภทหนึ่งค่ะ เรียกว่าเป็นการฟังอย่างตั้งใจค่ะ ที่เรียกว่าเป็น active listener นะคะ กลุ่มนี้จะมีความใส่ใจตั้งใจฟังคู่สนทนาค่ะ และพยายามสื่อสารทำความเข้าใจค่ะในความหมายและความรู้สึกของคู่สนทนา จากสารที่คู่สนทนานั้นพยายามสื่อหรือเล่าให้ฟัง แปลว่าในการฟังตรงนี้คือเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่เราจะมีการตีความ แต่เราต้องพยายามที่เรียกว่าเข้าถึงใจอะค่ะ เข้าถึงคู่สนทนาที่เราฟังแล้วก็สามารถที่จะให้การฟังนั้นมันมีประสิทธิภาพเข้าใจ ในเรื่องราวของเขาค่ะ ใกล้เคียงมากที่สุดนะคะ ใกล้เคียงมากที่สุดในระดับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ เพราะฉะนั้นการฟังแบบนี้จึงจำเป็นที่จะต้องฝึกตัวเองให้เกิดทักษะการฟังที่ดีค่ะ ไม่งั้นแล้วนะคะ จะมีปัญหาการฟังต่อไปได้ แล้วก็ที่สุดค่ะ อาจจะเกิดความขัดแย้ง และการทะเลาะเบาะแว้ง หรือนะคะ สุดท้ายค่ะ อาจจะต้องเสียสัมพันธภาพกันไป เนื่องจากการที่เรานั้นนะคะ มีความไม่เข้าใจกันค่ะ ในครั้งหน้าค่ะ มาชวนคุยกันต่อนะคะว่าปัญหาการฟังค่ะที่มักเกิดจากการที่เราเพียงแค่ตีความจากประสบการณ์ของเรานั้นนะคะ แล้วก็ทำให้การฟังนั้นมันผิดเพี้ยนไปอะค่ะ ปัญหาการฟังแบบนี้ เป็นการฟังแบบไหนบ้างนะคะ ที่เรียกว่าเราต้องเรียนรู้กันก่อน แล้วก็สุดท้ายค่ะ ใน อี พี ต่อๆไปอีกเนี่ย จะได้เรียนรู้ว่าถ้าเราจะเป็นผู้ฟังที่ดีค่ะ จะเริ่มต้นได้อย่างไรค่ะ ติดตามต่อในครั้งหน้านะคะ ครั้งนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ